พี่น้องครับ บ่าวจอยบ่ทันได้หนีจากฮ่มนี้อยู่ครับพี่น้อง อันอีกสองดอกครับผม โอ้ย ฮ่มนี่หลายดอกเลยครับพี่น้องเด้อ นับได้ว่ามันเกือบ 30 แล้วครับพี่น้อง ครับ หันมาทางหลังมาพ้ออีกแล้วครับพี่น้อง ปาดติโถ นี่ ดอกนี้ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีทางไกลทางไกล พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาเบิดสู่ผู้สู่คนครับ นี่ก็มาพ้อกับช่องเลาะป่า channel ในเสาร์วันที่ 25 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 ครับ ครับ มื้อนี้บ่าวจอยก็สิพาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับ หมายมื้อนี้ก็จะเป็นป่าบ้านหนองแปกเนาะครับเนาะ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ ตามหาเห็ดแดงกอครับผม ก็ไปลุ้นไปชมกับบ่าวจอยครับว่ามื้อนี้สิได้สิหมานน้อยหลายส่ำใดเนาะครับเนาะ ก็มาค่อนข้างที่ดึกนะครับ เอาครับพี่น้อง อุ้ย สองดอกแรกของเฮาครับผม นี่ครับ ตัวนี้บ่าวจอยเตะล้มครับผม ครับ สองดอกงามๆ ครับ ติโถ ดอกงามงามพี่น้อง นี่ครับ อีกดอกนึงครับ ให้ดูเลยครับ ดอกสวยๆ ครับผม บาด อลังการเด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บกันเลยครับ เก็บกันเลยครับ อุ้ย ดอกงามๆ เลยครับพี่น้อง ดอกนี้ก็งามครับพี่น้อง อุ้ย ดอกนี้งามเลยครับ อุ้ย ครับพี่น้อง ดอกเพิ่นฮักครับ ผลเพิ่นเลยครับเด้อ งามเลยครับ อุ้ย แดงดีครับ ครับพี่น้อง ครับ พ้ออีกแล้วครับ ดอกนี้บ่าวจอยเตะนะครับเด้อ นี่ครับ ดอกน้อยๆ เพิ่นอีกดอกหนึ่งครับผม ดอกกำลังสวยๆ เลยครับ กำลังพ่นดินครับพี่น้อง โอ้ย งามๆ ครับ โอ้ย ดอกนี้งามครับพี่น้อง ก่อเกิดใหม่เด้อครับเด้อ ดอกนี้แม่งกินเกือบเบิดครับพี่น้อง ดอกนี้บ่าวจอยย่างไกลครับผม ปาดติโถพี่น้อง งามครับ ดอกนี้ก็งามเด้อพี่น้องเด้อ อีกดอกหนึ่งสวยๆ ครับ กอแดงแกงหวานครับผม โอ้ ดอกสีสันงามอยู่เด้อครับเด้อ พี่น้องครับ ดอกมันสีใบตองนี่ครับ ถืกแดดบ่ครับ สีซีดๆ แต่ว่าก็ดอกงามอยู่ครับพี่น้อง นี่จะเป็นดอกน้อยเพิ่นครับผม อีกหนึ่งดอกครับ ดอกนี้ก็งามครับพี่น้อง โอ้ย งามครับนะครับ โอ้ งามครับ ดอกนี้กำลังสิพ้นดินครับพี่น้อง มีดบ่าวจอยลืมอยู่รถครับ เดี๋ยวสิได้กลับไปเอาแล้วครับพี่น้อง กำลังจะพ้นดินเด้อครับพี่น้องเด้อ เนี่ย หมวกเพิ่นหลุดเลยครับผม ดอกนี้เพิ่นเกิดอยู่เหง้าเลยครับ โอ้ย พี่น้อง ดอกงามครับพี่น้อง ขาวแง่เลยครับ เอาพี่น้อง ฝากเข้ามาให้มีอีกดอกหนึ่งครับ อีกดอกงามๆ ครับ โอ้ย งามเลยครับพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้อง เผยโฉมแล้วครับ โอ้ ดอกงามอยู่ครับ แต่เพิ่นจะหลังแตกแน่นอนครับเนาะ เพราะว่ายามนี้เพิ่นแห้งครับ เพิ่นจะแตก อีกหนึ่งดอกครับผม อยู่ใกล้ๆ กันครับผม โอ้ย ดอกนี้งามครับ ดอกงามนะพี่น้องเนาะ ปาดครับพี่น้อง โอ้ ดอกนี้กำลังงามครับ ปาด ดอกนี้กำลังจะโผล่คือกันครับ อู้ แต่ว่าสีแดงแจ่มดีครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ดอกน้อยเพิ่นกำลังโผล่ครับ งามเลยครับพี่น้องเด้อ อีกหนึ่งดอกครับผม เกือบแนมบ่เห็นครับ โอ้ เพิ่นหลีดีเติบเลยครับพี่น้อง เกิดอยู่ในเงาไม้ครับ อีกหนึ่งดอกครับ ดอกน้อยเพิ่นก็งามอยู่เด้อครับเด้อ ครับผม ดอกน้อยเพิ่น โอ้ย สองดอกเลยครับ โอ้ย สองดอก ครับ ครับ อีกดอกหนึ่งครับผม พี่น้องครับ แนมอยู่ อันนี้อาจจะบ่เห็นครับพี่น้อง พี้ครับ ของแท้เพิ่นครับ เพิ่นเอาใบไม้ปกเจ้าของไว้เด้อครับเนาะ โอ้ เพิ่นมีดอกน้อยติดมานำครับ ครับผม งามๆ ครับ โอ้ยครับ ดอกน้อยๆ มันก็สีสันสวยงามเด้อครับเด้อ นี่ครับ ครับ ครับ เพิ่นเอาใบตองบังไว้อีกแล้วครับพี่น้อง เอ้ย ดอกนี้งามเลยครับ ดอกนี้พี่น้อง คืองามคักแท้ครับ โอ้ย งามขนาดพี่น้อง ดอกนี้งามครับ หอยมันกำลังสิมากินครับผม โอ้ มันกินไปได้น้อยหนึ่งนะครับ ครับผม โอ้ ดอกนี้ เอ้า หมวกหลุดครับพี่น้อง ส่วนมากเพิ่นก็จะบ่ทันพ้นดินปานใดเนาะครับเนาะ เฮาก็มาเริ่มจากดอกสุดท้ายก่อนเนาะครับเนาะ โอ้ย งามๆ ครับ ที่สองแล้วครับเนาะ ดอกนี้เพิ่นกินไปหลายเลยครับ ก็ยังงามอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ เก็บดอกนี้ก่อนเลยครับ ตามด้วยดอกนี้ครับพี่น้อง แล้วก็อีกดอกหนึ่งครับผม เก้าดอกครับผม นี่ครับ เอาไปอีกดอกใหม่กันเลยครับ เก็บเลยครับ เหลืออีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง อุ้ย ดอกนี้สมบูรณ์ขนาดพี่น้องครับ เอา ขัดกันมานิดเดียวครับผม อุ้ย งามครับพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง อุ้ย ครับ ดอกนี้งามแท้ครับพี่น้อง ครับ สมบูรณ์ขนาดครับ คะแนนเต็ม 100 ให้ล้านเลยครับนี่ เก็บเลยครับพี่น้อง อุ้ย ดอกนี้ครับ สุดยอดครับผม แดงกอกำลังเกิดใหม่ครับพี่น้อง เห็ดแดงกอกำลังเกิดใหม่เด้อครับพี่น้อง มีแต่จูมงามครับผม นี่ครับ พี่น้องครับ โอ้ ดอกนี้น่าจะมีคนเหยียบแล้วครับ เพิ่นแตกเลยครับผม อาจจะเป็นบ่าวจอยก็ได้ครับ เก็บกันเลยครับ โอ้ วันนี้ออกหลายเลยครับพี่น้อง ครับ ดอก สองดอกงามๆเลยครับ ดอกนี้งามครับผม ใกล้ๆกันเลยครับพี่น้อง ฮ่มเดียวกันหลายดอกแล้วครับ ฮ่มนี้ครับพี่น้องครับ บ่าวจอยกายมาเอาดอกฟ้ากันไปอีกครับหน่อยหนึ่ง ดอกนี้บ่เห็นครับผม หันกลับมาพอดีพ้อครับ พี่น้องครับ บ่าวจอยบ่ทันได้หนีจากฮ่มนี้อยู่ครับพี่น้อง อันอีกสองดอกครับผม โอ้ย ฮ่มนี่หลายดอกเลยครับพี่น้องเด้อ นับได้ว่ามันเกือบ 30 แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ครับผม อีกสามดอกครับผม นี่ครับ อีกดอกหนึ่งงามครับ นี่ครับ สองดอกครับผม อุ้ย ฮ่มนี่หลายครับ นี่ครับ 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 อีกดอกหนึ่งครับ พี่น้อง นี่ข้างหลังอีกดอกหนึ่งครับผม เอาดอกนี่ก่อนหมู่เลยครับ อุ้ย อุ้ย นี่ครับดอก นี่ดอกนึงงามครับผม โอ้ พี่น้อง บ่าวจอยว่ามันเห็นสามดอกครับ หม่องนี้ครับ เป็นสี่ดอกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ดอกหนึ่งครับผม นี่ครับ ดอกน้อยเพิ่นบังอยู่บ่เห็นครับ โอ้ย สี่ดอกครับหม่องนี้ครับ ตัวนี้เคลียร์ลมครับผม นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ ป๊าด ที่โถพี่น้อง เห็ดกอกำลังออกเด้อครับเด้อ เอานี่ก่อนครับผม มันมีหลายดอกขนาดครับพี่น้อง ป๊าด มีแต่ดอกกำลังงามครับผม กลับมาพอดีครับ ป๊าด ดอกนี้งามครับผม เอาพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกันเด้อครับเด้อ อยู่ข้างกันเลยครับ โอ้ พี้อีกสองดอกข้างๆกันครับผม โอ้ย ผมนี่ใหญ่ขนาดครับพี่น้อง นี่ครับ ฝนงาดแล้วเพิ่นออกครับ เพิ่นมักแล้งๆ แน่ เห็ดกอ แต่ก็บ่แล้งแฮงนะครับ นี่ครับ ปาด ฮ่มนี่ มัน 30 กว่าดอกแล้วครับพี่น้องนี่ อ๋อ ครับพี่น้อง โอ้ อีกแล้วครับ ปาดโธ่ครับผม อู้ย งามครับ แต่ว่ามีเบิ่งหม่องคือหน่อยเนาะครับเนาะ ครับ หันมาทางหลังมาพ้ออีกแล้วครับพี่น้อง ปาดติโถ เป็นแฉกเลยครับตัวนี้ ดอกนี้งามครับพี่น้อง สีแดงดีแฮงครับ นี่ครับดอกหนึ่งครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ พี่น้อง ฮ่มนี่ บ่าวจอยว่ามันเกือบ 50 ดอกแล้วครับพี่น้อง หนึ่งดอกหนึ่งครับผม งามครับพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งครับผม ปาด ฮ่มนี่หลายแฮงเด้อครับพี่น้องเด้อ เห็ดกอออกใหม่มีแต่งามๆ ครับ สามดอกครับ บ่เห็นดอกนี่ครับผม โอ้ย งาม คืออลังการนะครับมื้อนี้ครับ มาแล้วครับผม งามครับ ครับพี่น้อง แจ้งหูแจ้งตามา ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ อู้ ดอกนี้งามเลยครับเด้อ อู้ย สมบูรณ์ 100% เลยครับนี่ สวยๆ เลยครับ อ้าว ถืกมือบ่าวจอยแหว่งไปหน่อยหนึ่งครับ ดอกนี้ก็งามครับกันครับพี่น้อง อุ้ย สุดยอดเลยครับ มันออกอยู่หกนะครับผม ดอกนี้ไงครับผม โอ้ ตัวนี้บ่าวจอยเหยียบ โอ้ ครับ เป็นแตกเลยครับ กลายเป็นเสยเลยครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นรูปหัวใจเลยครับพี่น้อง รูปหัวใจเลยครับ รูปหัวใจสวยๆ ครับ หันมาอีกก็พ้ออีกครับพี่น้อง เอ้า สองดอกครับพี่น้อง ดอกรุ่นเดียวกันเลยครับพี่น้อง นี่ สองดอกงามๆ เลยครับ ปื๊ด ติโต อุ้ย มีแต่ดอกงามๆ ครับพี่น้อง ฮ่มนี่จังไหนจังอลังการนะครับ โอ้ย สุดยอดเลยครับ พ่นดินขึ้นมาครับผม ดอกงามครับพี่น้อง เอาครับ กระปอยครับ ดอกหนึ่งครับผม หลอดตาเพิ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นเข้ามาก่อนครับผม อุ้ย ดอกงามครับ ครับ มาฮ่มไม้กระปอยอีกแล้วครับพี่น้อง ครับ ดอกกำลังพอดีงามครับผม แต่ว่าเพิ่นแตกแน่นอนครับเนาะ เพิ่นกินครับผม นี่ครับพี่น้อง พ้อแล้วครับ ดอกหนึ่งครับ โอ้ มื้อนี้หมานนะครับเด้อ โอ้ แต่ว่าดอกมันงามนะครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันพ้นดินครับ อุ้ย เอ้า โอ้ย ขาหลุดเลยพี่น้อง อู้ย ดอกงามครับ ใบตองบังเพิ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นบ่เห็นครับ งามๆครับ เพิ่นอยู่ในใบตองเด้อพี่น้องเด้อ สองดอกงามๆครับ อุ้ย สามครับพี่น้อง สามดอกเลยครับ สามดอกครับ เอ้า สี่ดอกครับ สี่ดอก พี่ อยู่ข้างๆก็มีอีกครับ เอาดอกนี้ก่อนครับ ผมนี่ยังหลอดตามันอยู่ครับ ดอกหนึ่งครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับผม ใบไม้บังครับ เพิ่นบ่เห็นครับผม ดอกงามครับ เอาพี่น้อง อัศจรรย์ครับ ดอกนี้บ่มีไผเห็นครับ อยู่ข้างทางครับผม อุ้ย สองดอกครับ บ่าวจ่อยนึกว่าดอกเดียวเด้อครับเด้อ สองดอกครับผม อุ้ย เห็ดแดงกอออกครับผม แต่ว่าคนก็หลายคือกันครับ รถเพิ่นหวนเหมือนเลยครับผม นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ อยู่ข้างๆกันเด้อครับเด้อ
สองดอก เหลือสองดอก
อันนี้ครับ ดอกหนึ่งครับ เหลือตาเพิ่นอยู่ครับ โอ้ ดอกงามนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางไกลทางไกล พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิดสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องเลาะป่า channel ในเช้าวันที่ 25 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 ครับ หมายมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องเข้าป่าบ้านหนองจองเนาะครับเนาะ ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ ก็มาลุ้นมาชมกับบ่าวจอยครับว่ามื้อนี้สิได้สิหมานเห็ดส่ำใดเนาะครับเนาะ ก็มาตามหาเห็ดแดงกอครับผม ครับ ก็ไปลุ้นไปชมกับบ่าวจอยเลยครับ ไปเลยครับ ครับผมพี่น้อง ได้เวลามาสรุปคลิปกันแล้วเนาะครับเนาะ ก็มาเบิ่งผลงานมื้อนี้กันเลยครับ ว่าบ่าวจอยได้น้อยได้หลายส่ำใดเนาะครับเนาะ ตามหาเห็ดแดงกอป่าบ้านหนองแปกครับผม มาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้อง เอ้ย มีแต่ดอกจุ่มๆงามๆครับพี่น้อง เห็ดแดงกอเกิดใหม่ครับ เกือบเต็มตาครับพี่น้อง ก็ถือว่าได้ประมาณอยู่เนาะครับเนาะ ครับผม บ่าวจอยก็ขอขอบคุณขอบคุณ FC ทางไกลทางไกล พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิดสู่ผู้สู่คนครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ทั้ง FC ทั้งต่างประเทศ ทั้งภายในประเทศก็ดีครับ ครับ บ่าวจอยขอฝากนี้ด้วยครับ เลาะป่า channel แฟนเพจ ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวจอยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้คันมักก็อย่าลืมกดไลค์ คันถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวจอยเด้อครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้บ่าวจอยขอตัวลาไปก่อนครับ คลิปหน้าคลิปใหม่พ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ